Blizzard Entertainment Presents ว่าไงมาเรียส ในที่สุดข้าก็เจอเจ้า ไทเรียวใช่ ใช่ตอนนี้ข้าจำท่านได้แล้ว ข้าน่าจะรู้ว่าท่านปลอมตัวมา พวกมันกำลังเฝ้าดูอยู่เสมอ ข้าตามหาเจ้ามานานมากมาเรียส ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่อยากให้ถูกพบละสินะ โอ้อภัยข้าด้วยไทเรียวได้โปรด มันไม่ใช่ความผิดของข้า ไม่ใช่ความผิดของเจ้าเหรอ บอกข้ามาสิมาเรียส ทำไมถึงไม่ใช่ความผิดของเจ้า คนพเนจร ใช่เป็นเพราะคนพเนจร วันของข้าในปราสาทโรกที่แสนนานมาแล้ว ข้าได้ลี้ภัยจากความทรงจำเพื่อไปอยู่กับกลุ่มผู้ลี้ภัยคนอื่นบนภูเขาสูงผ่านทางประตูตะวันออก ต้องการอะไรไหม ข้าต่อสู้กับการนอนหลับเป็นเวลาหลายวัน เพราะเมื่อข้าฝัน ความทรงจำจะกลับไป ความทรงจำที่โมนาสเทอรี และความชั่วร้าย ที่บุกยึดที่นั่น ความฝันหรือความทรงจำข้าแยกมันไม่ออกอีกต่อไป และความชั่วร้ายจากความฝัน มันกำลังตามข้าหรือเปล่า เขาตามมาเจอข้าที่นี่ได้ยังไง ร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงของเขา ที่แบกน้ำหนักของดาบตัวเองแทบไม่ไหว มันจะเป็นความน่ากลัว ที่ทำให้ข้าต้องหลบซ่อนอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เขาดูเหมือนมีปีศาจอยู่ในตัว ที่เขาพยายามขังมันไว้ และเขากำลังพ่ายแพ้ ในขณะที่ข้ามอง ข้าก็ยิ่งมั่นใจ ว่าข้าบ้าไปแล้วจริงๆความน่ากลัวกำลังทำลายล้าง ความชั่วร้ายที่ข้าได้เห็นข้าจะอธิบายมันได้ยังไง นี่คือปีศาจจากความฝันของข้าหรือ พวกมันกำลังมา จากคนพเนจร มาเรียส ทำไมข้าถึงตามเขา ข้าก็ไม่รู้ ทำไมสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเหมือนในความฝัน ทั้งหมดที่ข้ารู้ก็คือเมื่อเขากวักมือเรียก ข้าต้องตามเขาไป จากช่วงเวลานั้น เราเดินทางไปตะวันออกด้วยกัน ตลอดเวลา สู่ทิศตะวันออก Diablo 2 การฟื้นคืนชีพ